ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนร้ายงัดร้านกาแฟย่านอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองขโมยทรัพย์สินมูลค่ากว่า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โดยเจ้าของร้านกาแฟทีเรียเอสเพรสโซรี่นำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านร้องผู้สื่อข่าว หลังมีคนร้ายคาดว่าเป็นผู้ชายบุกเข้ามางัดประตูร้าน หรือค้นทรัพย์สินภายในร้านเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ใช้เวลารื้อค้นประมาณ สิบ นาที ส่วนทรัพย์สินที่ได้ไปก็เป็นกล้องถ่ายรูป สาม ตัว เลนส์กล้อง เจ็ด ตัว แหวนเพชร หนึ่ง วง รวมมูลค่าประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ซึ่งหลังจากเจ้าของร้านทราบเรื่องก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.บ้านฉาง โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆ ว่าจะพบบุคคลต้องสงสัยตามที่กล้องวงจรปิดของร้านจับภาพไว้ได้หรือไม่ เพื่อจะได้ติดตามตัวมาสอบสวนต่อไป เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร่วมตรวจพบชายชาวกัมพูชาต้องสงสัย บริเวณหน้าอกสะพายกระเป๋าคาดอกสีดำ พฤติกรรมต้องสงสัยเดินใช้มือกุมอยู่บริเวณเอวตลอดเวลา เมื่อเดินมาถึงจุดตรวจสัมภาระเจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบหนังสือเดินทางท้องถิ่นกัมพูชา หรือบอดี้พาส ค้นในตัวพบธนบัตรไทย ฉบับละ หนึ่งพัน บาท มัดเป็นมัดๆรวม ห้า มัด ซุกไว้ในกางเกงบริเวณโดยรอบเอวจำนวน สอง มัด ซุกไว้ในกระเป๋ากางเกงรวม สอง มัด และซุกไว้ในกระเป๋าคาดอกอีก หนึ่ง มัด จากการตรวจนับเบื้องต้นพบว่ามีธนบัตรไทยฉบับละ หนึ่งพัน บาท รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน ห้าแสน บาท เจ้าตัวอ้างว่าเป็นเงินของตนเองถอนมาจากธนาคารกสิกรไทย สาขาตลาดโรงเกลือ จะนำไปซื้อสินค้ามาขาย แต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อ เนื่องจากมีพฤติกรรมซุกซ่อนเงิน ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.คลองลึก เตรียมสอบเชิงลึกว่าเป็นแก๊งนายหน้าคอยเบิกเงินจากบัญชีม้า ให้กับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนในกัมพูชาหรือไม่ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร่วมตรวจพบรถเบนซ์ขับออกมาจากห้างสตาร์พลาซ่ามุ่งหน้าเข้ากทม เจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไปสกัดตรวจสอบภายในรถ พบนายเฉินชาวจีน พบมีพาสปอร์ตแต่ไม่มีรอยตาประทับเข้าประเทศไทย จึงควบคุมตัวทั้งคู่ สอบสวนที่สภ.คลองลึกจังหวัดสระแก้ว โดยผู้ขับรถเบนซ์อ้างว่ารับจ้างขับรถมารับนายเฉินที่หน้าห้างสตาร์พลาซ่าเข้ากทม ส่วนนายเฉินก็รับว่าเดินทางมาจากประเทศจีนไปหาเพื่อนที่กทม รับว่าได้เสียเงินเป็นค่านำพาและค่าเดินทางให้กับนายหน้าชาวกัมพูชาไปทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่น บาท ตัวแทนชาวบ้านเขาหินซ้อนพบนายกอบต.เขาหินซ้อนติดตามความชัดเจนไม่เอาโรงงานรีไซเคิล หลังเดินหน้าถือป้ายคัดค้านการก่อสร้างโรงงาน ซึ่งส่งกลิ่นเหม็นกระทบสิ่งแวดล้อม โดยนายกอบต.เขาหินซ้อนได้กล่าวว่ายังไม่ได้เซ็นอหนึ่ง เพราะผู้ประกอบการทำผิดขั้นตอนการขออนุญาตและไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างโรงงานรีไซเคิลนี้ หากจะต้องถูกร้องเรียนมหนึ่งห้าเจ็ด จนเป็นเหตุให้ต้องถูกดำเนินคดีตนก็พร้อม ขณะนี้ทำหนังสือถึงผังเมือง สอบถามว่าก่อสร้างได้หรือไม่ ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการทำเรื่องถึงกรมโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งหลังจากพูดคุยก็ทำให้ตัวแทนชาวบ้านพอใจเชื่อมั่นมากขึ้น เกษตรอำเภอบางพลีจัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ โดยจัดทำข้อมูลด้านการเกษตร ทั้งด้านพื้นที่ในการทำเกษตร ข้อมูลของเกษตรกร ข้อมูลในการทำเกษตรด้านต่างๆ เพื่อจัดทำแผนพัฒนาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งด้านปศุสัตว์ ด้านประมง และการเลี้ยงปลาเบญจพรรณ การปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ การทำข้าว การเลี้ยงกุ้ง การเลี้ยงปูนา การปลูกผักกระเฉด ซึ่งปัจจุบันเหลือจำนวนเกษตรกรที่ปลูกผักกระเฉดไม่กี่ราย ต่างจากในอดีต ซึ่งอำเภอบางพลีและอำเภอบางเสาธงเป็นแหล่งผลิตผักกระเฉดแหล่งใหญ่ที่ส่งตามตลาดใหญ่ๆ ปัจจุบันเหลือพื้นที่ในการเพาะปลูกไม่กี่ราย นอกจากนี้ยังจัดทำปฏิทินผลผลิตสินค้าการเกษตรรายเดือน ด้านสินค้าพืช ด้านปศุสัตว์ ด้านประมงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย ฮือฮาพบปลีกล้วยโผล่ใต้ดิน หลังมีผู้โพสต์ลงเฟซบุ๊ก แปลกแต่จริง เดี๋ยวมาเด้อ ไปขอหวยแป๊บหนึ่ง โดยผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บ้านนางประคอง พบชาวบ้านมายืนดูปลีกล้วยที่โผล่มาจากใต้ดิน ห่างจากต้นกล้วยประมาณหนึ่งคืบ ก็มีการนำดอกไม้ พวงมาลัย ผ้าสามสี มาผูกปลีกล้วย และจุดธูปขอเลขเด็ดใกล้วันหวยออก ซึ่งก็ได้เลขเจ็ด หนึ่ง สอง และเมื่อนับลูกกล้วยที่อยู่ในปลีพบว่ามีอยู่ด้วยกันสี่ลูก
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬา เสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ